ทำคลิปสั้นด้วย Meta AI ให้ทุกคนกดไปที่เมนูเลื่อนหาข้างล่างไปที่คำว่า Meta AI นะครับ ถ้าไม่มีก็ดาวน์โหลดไปเลยเนาะ มากดตรงนี้ครับ แล้วก็บวกเพิ่มภาพเลย เอาจากแกลเลอรี่นะครับ สมมุติภาพนี้เลย แล้วก็พิมพ์ไปว่าทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหว แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ Meta AI ก็กำลังประมวลผลแป๊บนึงครับ เดี๋ยวก็เสร็จ โอ้ เสร็จแล้ว โอ้โห <laughs> วิดีโอเคลื่อนไหว อ่ะ วิธีการบันทึกก็กดเข้าไปที่วิดีโอ แล้วเลือกคำว่าแชร์ครับ กดไปที่บันทึกครับ เท่านี้ก็เรียบร้อย ที่เหลือก็ไปตัดต่อใส่เพลงใส่อะไรตามแต่ที่เราชอบเลยแล้วกันนะครับ